สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สยามบีชรีสอร์ทค่ะ อยู่ที่ หาด
ไก่แบ้
ไก่แบ้ เกาะช้างของเรานี่เอง ตอนนี้นะคะเราอยากจะรีวิวให้คุณดูว่า ตอนที่เกิดโควิดแล้วมีผลดีอะไรบ้าง ก็คือเราได้ห้องพักที่ถูกๆ ปกติแล้วห้องนี้นะ ราคา 7,400 ตอนนี้เหลือแค่ 4,200 เท่านั้นเอง เรามาดูกัน ว่าห้องสวยขนาดไหน อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ไม่ใช่ห้องนอน
สี่
ไปมาดูห้องนอนกัน แต่เด้เด้ ยังไงล่ะ โอเคไหม บางทีโควิดอาจจะโหดร้าย แต่ก็มีสิ่งดีๆแฝงอยู่บ้างเหมือนกัน ปกติแล้วราคาทั้ง 7,400 ตอนนี้เหลือแค่ 4,200 เท่านั้น เป็นไงล่ะ เรามีอ่างอาบน้ำที่ดีๆด้วย ถ้ามากันสองคนแล้วก็สุขเลย
หนึ่ง
นี่ก็คือห้องพูลวิลล่าของเรานะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำไว้ให้เราเล่น ถ้าไม่อยากเล่นน้ำทะเล โอเค แป๊บนึงนะคะ
Because the characters are illustrated.
แล้ว มีอีกเรื่องหนึ่งที่ดี มากๆ เลย
So as long as they speak your language,
ที่นี่สามารถให้น้อง หมาสุดที่รักของเราพักได้
they do have ears.
Mm-hmm. Okay, speaking of
ค่าตัว
ยังไงล่ะ
other animes as well, how do you compare
ค่าตัวน้องหมาเท่าไหร่
ค่าตัวน้องหมาคืนละ
Yusuke with
500 เท่านั้นเอง
Night of Samurai? Because obviously it's not combined those comparison.
สำหรับห้องดีๆอย่างนี้นะ
Would you say that they're actually
เป็นพันก็จ่ายได้ โอเค
comparable?
I think the comparison is very complementary for both titles.